ขอต้อนรับเข้าสู่ไพรนารี ก่อนฟังคลิปนี้ ช่วยกดถูกใจ คอมเมนต์ทักทายไพรนารีด้วยนะคะ
<laughs> ไม่ทันแล้วล่ะพระ ลูกศิษย์ของมึง เป็นของกูแล้ว <laughs> เรื่องนี้เกิดขึ้นกับญาติห่างๆ ด้วยความที่ตระกูลเราค่อนข้างใหญ่ ไม่ได้หมายถึงร่ำรวยเงินทอง แต่หมายถึงลูกหลานได้แยกตัวไปตั้งรกรากอยู่หลายจังหวัดทั่วภูมิภาค เรียกได้ว่าไม่มีภาคไหนที่ไม่มีเครือญาติ ถึงวันรวมญาติทีนี้นึกว่างานวัดย่อมๆ พี่เจ้าของเรื่องชื่อเน่ง แกอายุมากกว่าผมยี่สิบปีถ้วน ตอนที่ผมเกิดและนอนอยู่ในเบาะให้แม่เฮกล่อมนั้น แกก็บวชเป็นเณรแล้ว แกละทิ้งการเรียนตามมาตรฐาน ไปเรียนโรงเรียนวัด ครบอายุเกณฑ์ก็บวชเป็นพระต่อ อยู่ครองพระเหลืองเป็นหลวงพี่ได้สามพรรษาก็สึกออกมาเพราะเหตุผลส่วนตัวบางอย่าง ผมมีโอกาสได้ไปเจอพี่แกครั้งแรก พี่เน่งอยู่ในชุดเสื้อแขนยาว กางเกงยีน เห็นแล้วรู้สึกจะเป็นลม เพราะอากาศในช่วงนั้นร้อนแทบละลายเป็นไอศครีม พี่เน่งเปลี่ยนชุดเหอะ ผมจะเป็นลมแทนแล้ว พี่เน่งหัวเราะน้อยๆ เมื่อได้ยินผมบอกนั้น แกพยักหน้าน้อยๆ ก่อนจะถอดเสื้อแขนยาวออก เนื้อหนังภายในเสื้อแขนยาวตัวนั้น ไม่มีที่ว่าจะเป็นสีเนื้ออยู่เลยสักนิด พี่แกสักดำมืดเป็นปื้นดูไกลๆ คล้ายกับยังใส่เสื้ออยู่ รอยสักขัดกับใบหน้าหวานๆ ชนิดฟ้ากับเหว พี่สักตั้งแต่เป็นเณร พอดีวัดที่พี่อยู่มีอาจารย์ดี พระอาจารย์ท่านมีคาถาอาคม พี่ก็เลยพลอยได้วิชามาบ้าง เพราะเป็นศิษย์คอยชงชาหาหมากให้ จากที่พี่แกเล่า วัดที่แกบวชเป็นวัดป่า พิธีกรรมทางศาสนา ทั้งวิถีชีวิต ทั้งพระและชาวบ้าน ยังเป็นแบบดั้งเดิม นอกจากแถวนั้น ก็ยังลือชื่อเรื่องวิชาอาคมต่างๆ ทั้งอาจารย์สายนักบวช และฆราวาส เรียกได้ว่าบางครั้งมีการประลองวิชากันแบบเข้มข้นเลยทีเดียว คาถาอาคมที่พี่เหน่งได้มานั้น ก็เป็นเพียงแต่พื้นฐาน ส่วนใหญ่จะเป็นผูกคอ ต่อแขน เรียกขวัญทำน้ำมนต์อะไรเทือกนี้ แต่สิ่งที่พี่แกต้องการจริงๆ คือวิชาที่เกี่ยวข้องกับไสยศาสตร์ ผูกผี ไล่ผี จับผีและเลี้ยงผีคืออะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับผีพี่เหน่งต้องการที่จะเรียนรู้ทั้งนั้นแกพยายามร้องขอให้พระอาจารย์ที่แกเรียกง่ายๆว่าหลวงลุงสอนสัพพวิชาเหล่านั้นแต่ท่านก็ปฏิเสธโดยให้เหตุผลที่น่าเชื่อถืออยู่ไม่น้อย วิชาพวกนี้มันเป็นของใหม่ดีเรียนแล้วควบคุมมันไม่ได้จะกลายเป็นบ้าหนักเข้าก็เป็นมารต้องอยู่อย่างคนมีกรรม ผีก็ไม่ใช่คนก็ไม่เชิง พี่หนึ่งแกเขาพยักหน้ารับคำเชื่อฟังแต่โดยดี แต่ในใจลึกๆปรารถนาอยากได้วิชาเหล่านั้นมาครอบครองเป็นที่สุด บอกกับตัวเองอยู่บ่อยครั้งว่าหลายขวบปีที่ตนเองอยู่ในผ้าเหลืองมันเพียงพอแล้วสำหรับการขัดเกลาจิตใจให้เข้มแข็ง หากถึงเวลาไม่มีทางที่จะควบคุมไม่ได้ ดูเหมือนนรกจะได้ยินคำอ้อนวอนของพี่เหน่งวันหนึ่งหลวงลุงติดกิจนิมนต์ต้องไปจำวัดที่ต่างถิ่น โอกาสที่นรกประทานให้นั้นพี่เหน่งแอบเข้าไปในห้องชั้นในของหลวงลุงสมุดข่อยโบราณหลายเล่มวางซ้อนทับกันอยู่ในพาน แต่นั่นไม่ใช่สิ่งที่พี่เหน่งตามหา สมุดข่อยที่ถูกห่อหุ้มอย่างหนาแน่นโดยเศษจีวรเก่าๆและรัดด้วยประคำอีกชั้นหนึ่งต่างหากคือสิ่งที่แกต้องการแกใช้เวลาหาอยู่พักใหญ่ ก็ยังไม่เจอ แม้กำหนดการที่หลวงลุงจะกลับมาอีกเป็นอาทิตย์แต่หากหาตำรานั้นไม่ได้ก็ไม่มีประโยชน์ ขณะที่แกนั่งทอดถอนหายใจมองรอบห้องเล็กๆที่ไร้ซอกมุมลึกลับโดยสายตาละห้อยอยู่นั้น จู่ๆก็นึกถึงเรื่องอะไรบางอย่างขึ้นได้ แกลุกขึ้นนั่งคุกเข่าจุดธูปไหว้ครูบาอาจารย์ก่อนจะอธิษฐานออกมาดังพอสมควร มันเป็นการร้องขอที่ไม่น่าจะได้ผล แต่ก็เป็นทางออกสุดท้าย หากข้าพเจ้ามีบุญจะได้ร่ำเรียนวิชาในตำรานี้ ขอให้เจ้าที่เจ้าทางครูบาอาจารย์ผีสางนางไพรช่วยดลจิตใจให้หามันพบโดยเถิน ว่าแล้วก็ปักธูปลงในกระถางนั่งรอเวลา ไม่น่าเชื่อว่าเวลาผ่านไปเพียงไม่กี่นาทีเท่านั้นควันธูปที่ลอยเอื่อยๆขึ้นด้านบนตามปกติมันกลับเบนทิศทางไปยังซอกหลังโต๊ะหมู่ทั้งที่ไม่มีลมพัด พี่เหน่งมองตามกระแสควันธูปที่ลอยเป็นสายราวกับเป็นการชี้ทาง พลันเสียงลั่นกุกกักเหมือนมีหนูตัวโตๆกำลังดิ้นรนเพื่อหาทางออกจากซอกนั้น พี่เน่งกระวีกระวาดลุกขึ้นไปดูทันที ไม่น่าเชื่อว่าซอกหลืบที่เคยว่างเปล่าเมื่อครู่กลับมีพานเก่าๆที่ตำราซึ่งแกแทบจะพลิกกุฏิวางอย่างสงบนิ่งแกยืนอึ้งอยู่พักใหญ่เพราะซอกหลืบนั้นหาได้ลึกลับซับซ้อนหรือมีอะไรปิดบังอยู่ไหม ซ้ำแกยังหาตรงนั้นแล้วถึงสองสามครั้งแต่กลับไม่เจอ แต่พอจุดธูปอธิษฐานก็เจอมันได้ง่ายๆเรื่องน่าตกใจไม่มีเพียงเท่านั้นเพราะทันทีที่พี่เน่งหยิบตำราเล่มเดิมนั้นขึ้นมาอาการหนาวสั่นโดยไร้สาเหตุพลันบังเกิดขึ้นอย่างไม่มีปี่มีขลุ่ย แกใจเต้นแรงไม่แน่ใจว่าจะสามารถศึกษาตำราที่ว่าได้หรือไม่ ความรู้เกี่ยวกับอักขระขอมที่ได้รับการปลูกฝัง จะสามารถอ่านพระเวทพระมนต์ที่ถูกจารึกไว้ในตำราเล่มนั้นออกหรือเปล่า แต่เรื่องไม่น่าเชื่ออย่างที่สองก็เกิดขึ้นอีกเพราะทันทีที่แกะทั้งประคำและห่อผ้านั้นออกทุกอักขระ ที่ถูกจารึกลงไป พี่เน่งสามารถอ่านออกได้อย่างง่ายดายขนาดตัวอักษรที่จางจนแทบจะเลือนแกยังสามารถเดาออกได้อย่างง่ายดายว่ามันคือตัวอะไรวิชาต่างๆที่อยู่ในตำราเล่มนั้นทำให้พี่เน่งตาลุกวาวมันเป็นสิ่งที่แกต้องการอย่างไม่ต้องสงสัย ด้วยความหลิงโลดและหลงตัวเองพี่เน่งจัดการตั้งขันจุดธูปและกล่าวประสิทธิเมด้วยตนเอง จากนั้นก็ลงมือศึกษาด้วยตัวเองทันที แน่นอนว่าคาถาแรกที่จะทำการทดลองหลังจากใช้เวลาท่องจำจนขึ้นใจแล้วคือปลุกผี พี่เน่งไปป่าช้าท้ายวัด ไม่รู้ว่าเป็นเรื่องบังเอิญหรือเพราะนรกมอบโอกาสให้อย่างที่ผมว่า ก่อนหน้านี้เพียงสามวันมีศพ ของหญิงสาวตายทั้งกลมเอามาฝังไว้ที่ป่าช้าและนั่นคือผีตนแรกที่พี่เหน่งจะปลุกและนำมาเลี้ยงเพื่อใช้งาน ไปถึงก็จัดการตั้งของเซ่นไหว้ตามตำราว่าไว้ซึ่งก็หาได้ไม่ยากเพราะทุกอย่างมีอยู่แล้วในวัด ทุกอย่างประจวบเหมาะอย่างน่าเหลือเชื่อพี่เหน่งจัดเตรียมทุกอย่างเสร็จสิ้นในเวลาตีสองพอดิบพอดี แกจัดการสวดพระคาถาตามที่ร่ำเรียนมาหมาดๆด้วยจิตใจที่เต็มไปด้วยความฮึกเหิม และมันก็สำเร็จได้อย่างง่ายดังเช่นตอนที่ท่องจำทุกอักขระอักษร เวลานี้พี่เหน่งมีพรายตายทั้งกลมอยู่ในครอบครองแล้วอย่างเป็นทางการ ตลอดเวลากว่าหนึ่งอาทิตย์ พี่เหน่งสามารถจดจำทุกบท ทุกคาถาได้โดยไม่มีตกหล่น ซ้ำยังสามารถใช้มันได้ดั่งผู้ที่ครอบครองมานานหลายสิบปีแล้ว แต่ก็หารู้ไม่ว่ามันเกิดความเปลี่ยนแปลงขึ้นทั้งกับตัวและจิตใจของแกไปทีละน้อย ยกตัวอย่างเช่น เวลาที่แกไปฉันรวมกับพระเณรรูปอื่น จะมีเสียงกระซิบเย็นๆที่ข้างหูว่าให้แยกวงต่างหาก แกว่าเสียงมันเย็นยานเย็นๆแต่ก็มีไอของความเกรี้ยวกราดอย่างเห็นได้ชัด กูไม่แดกกับพวกมึง พี่เหน่งลองทำเสียงนั้นยอมรับเลยละว่าขนาดรู้ว่าเป็นเสียงของพี่แกก็ยังอดสะดุ้งหนาวเยือกเย็นไม่ไหว อาการแปลกๆของพี่เหน่งเริ่มหนักขึ้นเป็นกำลัง บางครั้งพูดคนเดียว บางครั้งเก็บตัวเงียบ บางครั้งนึกถึงอาหารที่ไม่เคยนึกถึง อาการหนักสุด แกต้องไปปรึกษาหลวงลุงและบอกความจริง คือทุกๆคืน ผีตายทั้งกลมที่แกแอบเลี้ยงไว้ จะมานั่งพับเพียบ จ้องแกเขม็งที่ข้างฟูกนอน ชนิดที่ว่า ดับไฟปุ๊บ เห็นปั๊บ ซ้ำยังไม่สามารถไล่ให้ไปไหนได้อีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นพระคาถาบทไหน ก็ไม่สามารถกำราบ ขับไล่ ใส่สูงมันได้ มันไม่เพียงแต่จ้องเปล่า ยังคอยกระซิบว่าให้พี่เหน่งไปอยู่ด้วย และที่มันน่ากลัว คือพี่เหน่งเริ่มควบคุมตัวเองไม่ได้ ในบางครั้ง รู้สึกตัวเองอีกที ก็เห็นกำมีดไว้ในมือบ้าง หรือไม่ก็ผูกเชือกไนลอน เป็นบ่วงเตรียมคล้องคอบ้าง หรือไม่ก็พบว่า ตัวเองนั้นยืนอยู่บนหลังคาศาลา ที่เวลาปีนลงแสนจะยากลำบาก แน่แล้วพี่เหน่งรับรู้ได้ว่าหากยังปล่อยไว้ แกจะกลายเป็นคนบ้า แกจะต้องเป็นผี เฉกเช่นกับดวงวิญญาณ ของผีที่ตายทั้งกลมเป็นแน่ กูบอกมึงแล้วใช่ไหม ว่ามันไม่ใช่ของดี มันเป็นอวิชชา ทำไมมึงไม่ยอมฟังกู หลวงลุงตวาด เอตโรใส่ จนพี่เหน่งสะดุ้ง นั่นเอง ราวกับว่าแกตกใจจนขวัญหาย เกิดอาการขนลุกวาบ และก็มีเสียงหัวเราะ ชอบอกชอบใจแว่วที่ข้างหู แล้วจากนั้นแกก็ควบคุมตัวเองไม่ได้ รับรู้อีกที ยังมีสติดีครบถ้วน แต่เหมือนว่าร่างกายของแกนั้นเป็นเพียงหุ่นชืดเท่านั้น <laughs> ไม่ทันแล้วล่ะพระ ลูกศิษย์ของมึง เป็นของกูแล้ว <laughs> ของกูแล้ว แกว่าแกได้ยินเสียงตัวเองโผล่ออกมาเป็นเสียงของผู้หญิง หลวงลุงนิ่งนั่งฟังรีมองเล็กๆแล้วก็หัวเราะออกมาทีหนึ่ง พี่เหน่งได้แต่ตะโกนก้องอยู่ภายในว่าให้หลวงลุงช่วยด้วย ขณะนี้แกหวาดกลัวถึงขนาดแกไม่อยากได้วิชาอะไรมาไว้ในครอบครองแล้ว มึงไม่ต้องโอดครวญกูจะเอามึงไปอยู่ด้วยไปเป็นผัวกูไปช่วยเลี้ยงลูกกู <laughs> เสียงใครคนหนึ่งบอกกับพี่แกจากภายใน ขณะเดียวกันตัวของแกก็เริ่มทำกิริยาที่น่าเกลียดออกมาโดยที่แกห้ามไม่ได้ แกเปลี่ยนจากท่านั่งขัดสมาธิเป็นนั่งชันเข่าสองข้างขึ้นแล้วก็ทิ้งตัวลงนอนหงายร้องโอดโอยเป็นเสียงผู้หญิงบอกว่าเจ็บปวดทรมานมาก กำลังจะคลอดแต่คลอดไม่ได้ สลับกับเสียงหัวเราะชอบใจของผีที่สิงอยู่ในร่างนั้น พอหลวงลุงขยับมันก็ถอยกรูดอย่างรวดเร็วจนชนผนังกุฏิเสียงดังโครม มึงถอยออกไปจากมันซะก่อนที่กูจะมีน้ำโหมากกว่านี้ หลวงลุงตวัดลั่นจนพี่เหน่งแกสะดุ้ง แต่ก็ยังหัวเราะออกมาไม่ยอมหยุด ขณะเดียวกันตัวพี่เหน่งจริงๆก็ยังคงตะโกนกองไม่หยุดทั้งตะโกนทั้งร้องไห้เป็นเด็กเพราะความหวาดกลัวมาก หนี มีเสียงบอกให้พี่เหน่งหนีออกจากสถานการณ์ที่เป็นอยู่แล้วพี่เหน่งก็รู้สึกตัวว่าขยับลุกขึ้นพรวดออกทางประตู ไอ้จ้อยปิด พร้อมๆกับที่หลวงลุงตะโกนเรียกชื่อเด็กวัดพี่เหน่งสับสนว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ทันทีทันใดนั้น เมื่อบานประตูกุฏิที่เคยเปิดกว้างปิดปึงเข้ามาอย่างแรงมันดีดเข้าหน้าพี่เหน่งจนล้มหงายพอล้มลงกับพื้นก็สะดุ้งวาบแสบร้อนเหมือนถูกเหล็กจี้ ก้มมองก็พบกับด้ายสายสิญจน์ที่ไหนไม่รู้มาคล้องตัวพี่เหน่งเอาไว้ ปลายด้ายเชื่อมยาวไปยังหลวงลุงที่นั่งหน้าเครียดอยู่บนโต๊ะหมู่ หลวงลุงเริ่มสวดคาถาที่พี่เหน่งจำได้ว่าเป็นคาถาบูชาท้าวเวสสุวรรณต่อมาก็เป็นบทขับผีขับของตลอดเวลาที่พี่เหน่งรู้สึกจิตใจของตัวเองเต้นเราความโกรธเกรี้ยวมีเพิ่มขึ้นเป็นลำดับ แกอยากพุ่งเข้าไปฆ่าทำร้ายหลวงลุงแต่ก็ทำอะไรไม่ได้ อีกใจก็หวาดกลัวอย่างถึงขนาด ตอบโต้มันสิสู้มันสิ <laughs> เสียงหญิงปริศนาแผดกองในมโนสติ มันออกคำสั่งให้พี่เน่งต่อสู้กับหลวงลุงแต่ก็ได้เพียงเท่านั้นเพราะบทสวดทุกบทที่หลวงลุงเปล่งออกมาด้วยน้ำเสียงกราวยิ่งนานเข้ายิ่งเข้มขลัง อานุภาพของมันรุนแรง จนเหมือนกำลังนั่งอยู่ท่ามกลางกองไฟสีดานมันร้อนมันเจ็บแสบไปทั่วทั้งสะพางกาย ออกมา หลวงลุงขู่ตะคอกไม่ พี่เหน่งตะคอกกลับถลึงตาใส่ หลวงลุงลุกพรวดก้าวเข้าหาท่านม้วนเชือกส่วนปลายเป็นด้ามมือจับคาถาที่ท่านเสกเป่าใส่ประคตรัดเอวนั้นพี่เหน่งจำได้มันเป็นคาถาอาวุธทั้งห้า นี่คือกระบองท้าวเวสสุวรรณ หลวงปู่โพรงออกมาพร้อมกับใช้ประคตรัดเอวโบยตีไปตามเนื้อตัวของพี่เหน่ง แต่ทุกๆการสัมผัสที่แกได้รับกลับเหมือนโดนหวดด้วยกระบองเหล็กติดไฟร้อนมันหนักหน่วงจนกระดูกแทบหักซ้ำยังคงความเจ็บปวดเอาไว้ชนิดเจียนตาย พี่เหน่งนั้นสุดจะต้านทานแล้วในร่างกายนี้กำลังจะแตกเป็นเสี่ยงๆแต่อะไรก็ตามที่อยู่ในตัวของแกมันก็ไม่ยอมมันต่อต้านสุดฤทธิ์แม้จะรู้ว่าไม่มีทางชนะก็ตาม แข็งนักหรือมึง หลวงลุงตวาดลั่นเพียงท่านเหลือบไปมองยังหางกระเบนที่แขวนเอาไว้ตรงหน้าต่างข้างโต๊ะหมู่พี่เน่งก็เข้าใจได้และดูเหมือนไอ้ตัวที่อยู่ในตัวพี่เหน่งก็เข้าใจเช่นกัน แกรู้สึกได้ว่ามันหวาดกลัวไม่น้อยไปกว่าแกเลย กลับไปอยู่ในที่ของมึง หลวงลุงตวาดอีกครั้งคราวนี้ได้ผล แกรู้สึกใจวิวกระตุกวูบแล้วความอึดอัดทั้งหมดก็หายวาบไปกับตา ต่อมาก็มีเสียงโครมตรงมุมกุฏิที่แกเก็บตำรานั้นเอาไว้ มันรุนแรงมากจนโต๊ะหมู่สั่นไหวแทบล้มคลืนหลวงลุงถอนหายใจแล้วก็กลับไปนั่งจิบชาด้วยอาการเหนื่อยอ่อน มึงพ้นแล้ว คำพูดของหลวงลุงมาพร้อมกับอาการเหนื่อยล้ากับร่างกายที่ไม่เคยได้พักผ่อนมาเป็นปีๆของพี่เหน่ง แกนอนอยู่แบบนั้นอยู่พักใหญ่ หลวงลุงทำน้ำมนต์ให้อาบพร้อมกับบอกว่าต่อจากนี้ห้ามพี่เหน่งร่ำเรียนพระคาถาใดๆอีกไม่ว่าจะคาถาเบาที่ตัวเองเคยมี จนไปถึงคาถาที่ใช้พลังจิตสูง ตัวมึงถ้าอยากปลอดภัยไม่อยากเป็นปอบเป็นมารก็อย่าได้คิดใช้คาถาอะไรอีกสวดมนต์ไหว้พระไปเท่านั้นพอ แล้วก็จริงอย่างที่หลวงลุงว่า เพราะหลังจากนั้นก็มีบ้าง ที่พี่เน่งนึกอยากท่องบนพระคาถา พอลองตั้งสติในหัวก็จะมีเสียงปริศนา ที่สั่งให้งัดเอาสารพัดบทสวดในตำราที่เกือบฆ่าชีวิตแก่เล่มนั้นออกมาท่อง ซึ่งมันไม่อาจลืมเลือนได้ ทุกอักขระ ทุกตัวอักษร มันยังเด่นชัดในความคิด เหมือนเอามันมากางไว้ตรงหน้า และความรุนแรงของอาการก็เริ่มมากขึ้นเรื่อยๆ จนต้องหอบสังขารไปพึ่งหลวงลุงแทบทุกครั้ง ที่สุดตั้งแต่นั้นกระทั่งสึกและลากยาวมาถึงทุกวันนี้ พี่เหน่งไม่ยอมสวดคาถาอะไรเลย นอกจากบูชาพระรัตนตรัย ความชั่วร้ายยังคงค้างอยู่ในตัวแกไม่หายไปไหน บางครั้งเวลาเข้าร่วมพิธีกรรมที่มีการสวดพระคาถา ก็ต้องรีบออกจากบริเวณนั้นไปอยู่ที่ไม่ได้ยินเสียง เพราะมันจะทำให้จิตใจของแกนั้นเต้นเร้ารุนแรง ต่อมาก็จะมีเสียงกระซิบให้แกกลับไปเรียนคาถาจากตำราเล่มนั้นอีก